เอ่อ
เดี๋ยวเข้าไปเลยตรงกลางให้
แข่งสามหนึ่งกีฉี
เดี๋ยวอัพ
เจ็บ เออเจ็บ
ตามอะไรก่อนน้อง
เฮ้ย เหี้ยเจ็บทีนึง มาหลอดแม่งหายวะเฮ้ยมันเวทมามานี้มานี้มา
เวทเวทเวท
ไปอยู่ไปอยู่ไปอยู่
มีมีอีกกี้เจ็บอีกกี้เจ็บ
ไปอยู่ไปอยู่ไปอยู่
เดี๋ยวเคลียร์เว็บกลางแล้ว
อีกกี้เคลียร์กลางก่อนนะ
อีกกี้ครึ่งหลอดอีกกี้ครึ่งหลอดมันเลยไม่ได้
มันเวทมันเวทไม่ได้มันเวทไม่ได้
สวยแล้วสวย
รอรับเวทไอ้เหี้ยไม่กล้าเข้าเห
กี้ไปไหนแล้ววะ อีกี้ไปไหนวะ
เอ้ยอีกกี้อีกกี้มันรีมันครึ่งหลอดเนี่ย
เออ
เฮ้ยพี่มันจะปาดมันจะปาด รอรอสกิลรอสกิล
มึงแล้วมึงเอาคนเดียวเลย กูกูไม่ตีไม่ตี
เป็นนกว่ะเฮีย
มาเคลียร์เร็วมา ปล่อยเลยปล่อยเลย
จบ
ไอ้
จบ
จบ
เหี้ย
ล่างวะจบ
จบบูนะเว้ย
อร่อย
ล่างวะ
damage ไม่พอ
จบบูจบบู
เออโจ๊กกดสองแล้ววะเนี่ย
จบบูจบบูจบบู
มาบีบกลางก่อนได้ไหมเล่นโซน
มีฮิวมีฮิว
เช็คพุ่มไม่หมดนะ นี่
มาหลอดอยู่ล่างมาหลอดอยู่ล่าง
เคลียร์กลางเร็วเลย
ดวงตัวหนึ่งมาหลอดมาหลอดอยู่ล่าง
มามา
มาหลอดอยู่ล่างมาหลอดอยู่ล่าง
เอามาล่างมา เฮ้ยเดี๋ยวคุมโซนไว้
ล่างล่างเราเว็บล่างเราเว็บได้ป่ะล่างเราเว็บได้ป่ะ
โจ๊กเกอร์พุ่มยาวนะ
เฮ้ยเฮ้ยมันแหลมอยู่นะ
ล่วง
กูกูต้องเอาเว็บล่างกูต้องเอาเว็บล่างกูต้องเอาเว็บ
ต้องสี่นะ
ล่วงอยู่บนพี่ระวังล่วงบน
ล่าง
เฮ้ยครึ่งหลอดครึ่งหลอด
โจ๊กสองแล้วโจ๊กจะตาย
เฮ้ยเรามาเรามาคุมมังกรไหม
ยี่สิบเปอร์
มันเจ็บนะเว้ยมาหน่อยได้ไหมพี่ฟ้า
ดูเอลก่อนดูไปดูเอลไปดูเอลไปดู
เปิดเปิดคุมก่อนเหรอ
จะเสียจะเสีย
เอลกลาง
ไปก่อนกู
เอาจะเอา
จะเสีย
มีห้านะ
มามาเอาคองก็ได้เอาคองก็ได้มามา
เอาคองดีกว่า
ขี่ไปก่อนกู
แต่เรา พี่มันหน่อยดิต้องแทง
เฮ้ยมันมันเปิดคองเปิดคอง
ขี่จะตายแล้ว
มาดิเอาได้ปะ
ได้ได้ได้ของได้ของ
สวยสวย
สวยสวย
สวย
กูกูรีนะเว้ยกูรีนะเว้ย
ได้ต่อนะ เฮ้ยดวงมันครึ่งหลอดนะเว้ย
ดวงมันเริ่มเลส
มันแดงมันขึ้นอ่ะ แดงมันจะขึ้นอ่ะ
กูรีน้องกูรีกูรีกูรี
เวทเวทเวทยากเวทยาก
โอเคโอเคโอเค เฮ้ยพี่โซนอันนี้ได้ปะ
รอของดีกว่า
เร่งเร่งของล้างก่อนเร่งของล้างก่อนใจเย็นๆกูเร่งของก่อน
เออ โซนไอ้ มังกรไว้อะ
มาหลอดอยู่ล่างมาหลอดอยู่ล่าง
อีกกี้เอียงล่าง
เฮ้ยเว็บหน้า
เฮ้ย
ล่างมีเว็บป่ะหมดแล้ว
มีใครขึ้นมาทำบนได้ปะ
โดนโดนเจ็บมากโดนเจ็บมาก
ผมผมทำให้ก็ได้พี่
เอ้ยเข้า เข้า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 เลนไหม
เออเข้าเลนได้ปะเออมันเจ็บมากเลย
มาดิมาดิ
เนี่ยเนี่ยมาหลอดมาหลอดอยู่เนี่ยมาหลอดอยู่เนี่ยมาหลอดไม่ไปมาหลอดไม่ไปเข้าเลยเข้าเลยมาหลอดอยู่เนี่ย
เว้ยด้วงอ่ะ
มันมันตีไปแล้ว
โอ้มันเอาไปแล้วว่ะ
โอ้เอาไปแล้วเอาเร็วสั่นเลย
เวปันกว่านะ
เออ
ใหญ่มันใหญ่ไม่ได้มังกรพอ
รอ
โจ๊กกดสองแล้วนะ
เฮ้ย
เอ้ย
กูกูอยู่ล่างนะไอ้ไอ้ทำได้เลยรอรอดูอยู่
บูมันขึ้นอ่ะ
กูพลาดกูพลาดว่ะ
เออ
เป็นไรพี่
รอรอ
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวพากูเคลียร์เคลียร์กลางเลยนะเว้ย
มาหลอดโดดมาหลอดโดด มาหลอดโดดแล้วมาหลอดโดดแล้วนะมาหลอดโดดแล้วนะ
เอออีกี้จะตีอะ
นิวเจ็ดวิ
ไปไปไปเคลียร์กลางก่อน
นิว สามวิสามวิ
เอ้ยมันจะตีมังกรนั่นน่ะ
มีล้างใช่ไหม
เราเออไม่มีไม่มีไม่มี
โอเค
มีฮิวมีฮิว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร
คลิปล่างคลิปล่าง
เคลียร์กลางไม่ทัน ผมไม่ได้เอาแฝงโรยมา
เว็บหมดรีได้นะน้อง
อืมเดี๋ยวรีต้องรีอยู่แล้ว
นี่อะ
ดูอยู่ฟ้าดูอยู่
ไม่
พี่อยู่ใกล้พี่อยู่ใกล้เอ้ยมันโดดแล้วมันโดดแล้ว
จ็อกเกอร์จ็อกเกอร์วิ่งหาเว้ยข้างล่าง
เออเออลิกกี้น่าลิกกี้น่าอยู่สามโจ๊กมาหลังป้อมพี่
เออดูจ็อกเกอร์หน่อยจ็อกเกอร์หน่อย
เออ
รับรับล่างสามเลยปะเดี๋ยวจะเคลียร์
ได้ได้ได้เดี๋ยวรับกลาง รับกลางนะ
รอรอ
คนเดี๋ยวฉีอาจจะคัดอยู่
พี่มาเช็คป้อมหน่อยได้ปะ
ล้างล้างมาแล้วล้างมาแล้วล้าง
ลงด้วงลงนะ
มาแล้ว ล้างมาแล้วล้างมาแล้ว
ฉีหายนะเว้ยฉีเดินก่อนกูนะเว้ย
ค่อยๆดึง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 เอาดึงดึง มันฟิกแล้วหกนาที
พอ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 
เจ็บหมดอะ
ต้องไปรับกลางเหรอ
แอลบนระวังฉีนะเว้ย
อยากแทงไปรับสามว่ะ
ข้างล่างเจ็บหมด
อดีตยังไม่นี้เราเดินแอลได้ดิเนี่ยเฮ้ยมันรีมันรีมันรี
เอ้าไอ้เหี้ยเมา
ไป
สวย
เมาไอ้สัส
เอาป้อมล่างดิเอาป้อมล่างกันดิ
กลาง เอาล่างเร็วล่างเร็วล่างเลย
กูเช็คโดนพอดีบ้าประมาท มีไม่มีล้างล้างหกสิบวิแต่มีอันติ
ได้ด้วงแล้ว
ไอ้เหี้ย
พี่พี่มาเลยได้ปะ
พี่ป้อมก่อนนะ
ได้ได้ได้กูไปได้
พี่พี่
บูมันขึ้นปะ
ไอ้ฉี
เอาล่างอีกเว็บเอาล่างอีกเว็บ
ฉีมาเดินก่อนกูนะน้อง
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
บูมันขึ้นบูมันขึ้นบูมันขึ้น
กู
ก็ชีชี
เฮ้ย
เอ้ย
มันอยู่พุ่มเวทวะ
มันโดดแล้วนะ
เอ้ยมันมันตัดเวฟมันตัดเวฟ
ไม่ไม่อยู่มันตัดตัดตัด
เออเอาได้เอาได้เอา
ตัดเลยพี่
เฮ้ย
เดี๋ยวผม
ทำปวดเลยทำปวดเลยเออ
เออเออเออเฮ้ยมามามากันได้ปะ
ล่างล่างตีเลยนะล่างไม่มีอะไร
เอ้ยเราปิดเราปิดฉีได้นะเว้ย
ได้ได้ได้มาดิมาดิ
ล่างมันติด
ทำ
มันอยู่
ไปอยู่
เว็บล่าง
มันอยู่ซ้ายมันอยู่ซ้ายมันอยู่ซ้าย
ไปด้วยไปด้วย ไอเนี่ยเห็นปะ
นี่นี่ เอามาเดียวเอาเดียวเดียว
เฮ้ยมันมันจะผลักมันจะผลัก
บวกกลางได้นะเดี๋ยวเดี๋ยวแครี่มันต้องรับล่างมันต้องมีคนรับล่าง
บนบนทามมิ่งกันนะ
ฆ่าได้ฆ่าได้
เราเราเล่นกลางเราเล่นกลาง
เออไม่ได้ไม่ได้พอพอพอ
เอาก่อน
มามาเคลียร์กลางก่อนนะ
เดี๋ยวทำล่างให้
โจกล่าง
เฮ้ยพี่พี่พี่อยู่คนเดียวนะไปรับหน่อยไปรับหน่อยไปรับหน่อย
ดูดูอยู่พี่ดูอยู่ดูอยู่ดูอยู่
เออเออ
ไปรับหน่อยไปรับหน่อย
ปิด
ไม่เอาสุดจังเลย
เอากลางเอากลางบีบบีบกลางได้ปะมีบนมันมาหลบโดดแล้วอะมาหลบมันโดดบนแล้ว
ด้วงเจ็บเลยนะ
โจ๊กสองแล้วเห็นแล้ว รอรอรับผมพี่
โจ๊กโจ๊กเจ็บโจ๊กเจ็บ คอได้นะเว้ยเมื่อกี้มันช็อกไปแล้วอะ
เออไอ้เหี้ย
เอ้ยดูดู
โจ๊กครึ่งหลอด
ด้วงแม่งรอกูใน
ดูข้างบน
ไปดูบอลก่อนไปดูบอลก่อน
พุ่มอยู่เลยวะไอ้เหี้ยมันจะไม่ไปอีกไอ้สัตว์
มาหลอดอยู่บนมาหลอดมีช็อคแล้ว
เดี๋ยวกูไปล่างละ
มาหลอดเจ็บ
พี่ย้อนพี่ย้อนมาช่วยหน่อยพี่
ไอ้ยมาหลอดขึ้นไปบน ไอ้ด้วงมันอยู่กลางอะ
โอเคไม่น่าจะมีอะไร
เฮ้ยโอ้โหกลางเยอะเลยมีฉี่
ลงมาหลอด
กลางสี่กลาง
ฉี่เอาขวา
บนหนึ่งหนึ่งไว้บนหนึ่งหนึ่ง
สี่
อืมไม่มีอะไร
เฮ้ยมันขึ้นไปบนละ
ไม่มีอะไรบนไม่มีอะไรไม่มีอะไร
กูกูกูเคลียร์ล่างนะเว้ยกูจะโผล่เคลียร์ล่างเซฟนะ
เออ
ผมฟิกสิบวิ
บนรับบนรับพอนะไม่บนรับพอนะ
มันตีมันตีคองไม่มีผนิต
ฮิวห้าวิ
อิกกี้มาอิกกี้มาทำทำอะไรทำ
ดูอยู่ดูอยู่
เรารู้เรารู้เอ้ย
กลางมันกลางมันกิบเข้าค่ะ
จ้วงแกตายจ้วงแกตายจ้วงแกตาย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
มากูมากูมากูมาบีบกลางบีบกลางกูมา
ฉี่อะอยู่ใน
ฉี่ฉี่
มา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 ไอ้ภูภูได้เลยภูได้เลย
พุ่มเอล
เฮ้ยเอาดิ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 
เฮ้ย
มีล้างใช่ไหม
เอาดิ
ตาย
เคลียร์คีย์พอพี่เพื่อนเล่น
เออสวย
บีบกลางได้ป่ะบีบกลางได้ป่ะมาหลอดอยู่กลางเออมาหลอดอยู่บน
เออมันทามิ่งบูมันทามิ่งบูมันทามิ่งบู
เวฟ เวฟไม่มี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 
ไปเล่นล่างบีบกล้องกล้อง
มา
พุ่มหน้ามึงอะทามพุ่มหน้ามึงไง
ฟาร์มล่างฟรีเลยกล้อง
เออกูเห็นแล้ว
นี่นี่บูบูพอบูอยู่
เล่นเลยมาหลอดอยู่มาหลอดอยู่นี่
ดวง
มามาเล่นกลางหน่อยได้ปะ
มาหลอดอยู่นี่
ดวงดวง
ดวงตัวเดียวดวงตัว
เราบีบ
มาดิ
เดียวตรงนั้นดวงตัวเดียว
เราบีบห้าได้ปะกลางอ่ะ
ได้ได้ได้
ได้ได้กูได้ กูได้กูได้
เว็บบนตกนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวป้อมกลางนี้สเปลครบสเปลครบ
ตัวเดียวตัวเดียวตัวเดียว
อ่ะดวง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 
ฟิกแล้วฟิกแล้วได้ฟิกได้ฟิก
เอาล่างต่อดิเอา
ช่วยอยู่พี่
มา
ล่าง
โอ้มันกดแข็งแข็งแข็งแล้วเนาะห้าดิ
หลอดโดดแล้ว มาหลอดโดดแล้วมาหลอดโดดแล้ว
ตาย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 
ปิกแล้วปิกแล้วไทม์เคลียร์ล่างมา
สวยสวย
มามาล่างต่อมาล่างต่อ
ล่าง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 
เฮ้ย ตอดกลางตอดนิดนึง
เออเอาล่างต่อเอาล่างต่อบน
ฟีฟ่าฟีฟ่าดูเว็บกลางให้ด้วยนะ
บนเดี๋ยว
ได้ละ ไม่โจ๊กมันเอายาวอ่ะ
ไปรับไปรับโจ๊กไหนได้ปะ
ไอ้มึง
รับรับหน่อยเดี๋ยวว่าพี่ฟ้า
มามามา
ได้อยู่มั้ง ได้ตรงตรงนั้นได้แล้วรีบออก แล้วก็กลับมาเก็บมังกรอ่ะ
ไอ้ภูภูรีเลยมานาหมดอ่ะ
มันฟิกว่ะ
อุปกรณ์ก่อนพี่ค่อย
เคลียร์บนไปแล้วใช่ปะกูจะไปมังกรเลย
ก่อนกัน
มีเว็บหนึ่ง
เออทิ้งไว้ก็ได้ป้อมมันแตกไปแล้วเดี๋ยวไปเอามังกรก่อน
ทันบอกว่าวะ
ทันทัน
ได้ได้ได้
รีบตี
ตีมึงรีบตีดิ
ได้ได้
ตีได้ได้ละได้ละ
เดี๋ยวไปโซนมูไปโซน dark นะ
เอ้ยไม่มีมานานนะเว้ย
ผีตัวหนึ่ง
รีก่อน
ฉีเจ็บฉีเจ็บ
มาหลอดมาหลอดมามาหลอดมาตรงพุ่มกลาง
เออเฮ้ยมันมีเพื่อนซ้อนน่าจะมีดวงอะ
เอ้ยโดดแล้วโดดแล้ว
มาหลอดโดดแล้วมาหลอดโดดแล้ว
เออโดดแล้วโดดแล้วออฟเทคจะขึ้นนะเว้ย
เคลียร์ wave เคลียร์ wave ก่อนกูทำ wave ก่อน
พี่ฮิวผมหน่อยนะ
อยู่ไปแล้ว
อีเจ็บอะตอนเนี้ย
เราคลองนะ
เกิดอะไรปะ
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวดิมันน่าจะเปิดก่อนแล้วแหละ
มามามา
กูดูกูดูมังกรให้กูดูมังกรให้เอ้ยยังไม่เปิดยังไม่เปิดมันเล่าโอเค
ไทม์ไทม์ไปดูเว็บกลาง
เจเจ
เฮ้ยเฮ้ย
ดวงตัวเดียวดวงตัวเดียวดวง
เฮ้ยดวงดวงอยู่
เดี๋ยวต้นย้อน
ตัวเดียว
รีบตีรีบตี
ไปไล่ไปไล่ไปไล่คน
เฮ้ยมันโดดแล้วมันโดดแล้วดวงโดดแล้ว
ให้ให้ทำอะไรให้ทำอะไรเลยทำอะไรเลย
ทิมทิมก่อนได้ปะ
มามาเล่นมาเล่นบนหน่อยมาเล่นบนหน่อย
เฮ้ยแบ่งคนแบ่งคนแบ่งคนเดี๋ยว
กูกูเล่นกูเล่น
พี่ยอดพี่ยอดมา
กูเล่นบน
เองกูเล่นเองกูเล่นเอง
บนพี่ยอด
เออ
ตีตีก่อนอยู่อะตีก่อนอยู่อะ
ข้างบนอ่ะ
พุ่มพุ่มยาวอ่ะผมไม่รู้แน่ใจไม่แน่ใจว่ะ
ได้ก่อนละ
มึงรอดดิมึงรอดดิ
จะตาย สองตัว
ไม่มีไม่มี
ข้างล่างสี่เมื่อกี้
อืม
ต้องเคลียร์บนอีกเว็บนะพี่
เออ
เออ
รออยู่
ไทม์ดูกลางเลยให้ฟีฟ่า
กู
รออยู่รออยู่รออยู่สเปลครบ
ไม่ กูกูกูหา protection นี่อยู่
พอแล้วไปแล้ว
ไม่
ครึ่งหลอดโจ๊กครึ่งหลอดโจ๊กครึ่งหลอด
มามาดูด้วงหน่อยด้วงด้วงด้วงเอล
กลางกลางมันจะเคลียร์ฟรีเนาะมัน
ไอ้ดวงมันโดดดวง
ด้วงหน่อยด้วงหน่อย
จะเคลียร์ฟรี
มันจะโดดนะ
บีบด้วงได้ปะบีบด้วงได้ปะ
ดวงยังไม่โดดดวงยังไม่โดด
ไอไอฟ้าขึ้นมาฟ้าขึ้นมาเนี่ย
ฮัลโหลให้อ่ะ ด้วงโดดแล้วด้วงโดดแล้วด้วงโดดแล้ว
ดวงมันโดดแล้วดวงโดดแล้ว
ไม่มีแข็ง
ขวาเอาขวาเอาขวาตอนนี้เอาขวาฟรี
ตายตายรับหน่อยรับหน่อย
โลโลด้วงรีด้วงรี
ตีอันตีแล้ว
รับ
ไอไอภูภูภูยิงเลยน้อง
ออกมาได้ปะ
ผมรอดแล้วเนี่ยผมรอดแล้ว
รับให้รับ
มาหลอดตายมาหลอดจะตายแล้วฟิกแล้ว
มา
มาหลอดฟิกแล้ว
โลเกือบตายไปกลาง
สิบเอ็ดนาที ล่างล่างมีตัวใหญ่เลยอะ
สเปลหมดแล้วเว้ยละ
เออ
อันติอันติยี่ห้าวิเมื่อกี้เสีย
โอเค
เออผม
ล้างไปแล้ว
เมื่อกี้ผมรีมันนะ
ฉีฉีฉีตัวตัวซีซีมันก็หมด
เฮ้ยดู
เอ้ยมันดวงโดด
แล้วอะพี่
โดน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 โดด
แล้วดวงโดดแล้ว
ป้อมก่อนป้อมก่อนโอเคโอเคกล้องเดินมา
แล้วโดดแล้ว
ฮิวฮิวฮิวฮิ
กล้องเดินมามี
แค่กระตุกว่ะ
วหน่อย ฮิวพี่กันหน่อย ขอขอป้อมกลางไปก่อน
ขอไปเรื่อย
เรา
แต่ทำบอลให้
อัน
เออเออมีดัง
ล้างหกสิบวิล้างหกสิบวิ
เล่นกลางบนนะ
บูเอ้ยเลน
เอ้ยเบิร์ดเบิร์ด
ตอดตอดไอ้เหี้ยนี้ก่อนดิ
ต่อเลยต่อดิ
เจ็บเจ็บแล้วเจ็บแล้ว
เออ ระวังด้วงนะเว้ยขวาเอียงเอียงหน่อย
ล้างหกสิบวิมีอันติมีอันติมีอันติ
รอรอกูรอ skill ใส่ด้วงอยู่
เดี๋ยวมันโดดเดี๋ยวมันโดด
ไม่มีฟิก
เดี๋ยว
นี่เนี่ยกู
มัน
เฮ้ย
โป๊กได้
มันใส่คองหมดเลยมันใส่คองหมดเลย
ดูอยู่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 
เออดูชีก่อนดูชีก่อน
สกิลอะ
อีทีผลักแล้วผลักแล้วผลักแล้ว
ป้อมป้อมได้เปล่า ไม่ได้
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
ฮิวห้าวิฮิวห้าวิฮิวห้าวิ
เออ
กลับไปทำเล็บกลับไปฟาร์มกลับไปฟาร์ม
เล่นบนนะ
บนได้ไหม
เสร็จแล้วกลับไป
เออผมผมจะสกิดสกิดบอล
เออกูดูกลางให้
ล้างไม่มีแล้วเว้ยล้างสามสิบ
วนวน timing
เออ
วน timing ไป
สิบ สิบสิบสี่สิบอะล้าง
โจเจ็บโจเจ็บ
บัวมันเกิดน้อง
มาหลอดไม่มีฟิกมาหลอดไม่มีฟิก
มีฮิวมีฮิวมีฮิว
เออมาบุ
รีบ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 
อยากได้บู
มาบุ
มาบูดิ
อยากได้บู
กล้องกล้องไป เลย
I need blue
โอ้โหคุย
เอ้ยมาหลอดมามาหลอดมา
เออถอยก่อนถอยก่อน
เอามาก่อนได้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 ฟาร์มไม่อยู่ฟาร์มไม่อยู่ฟาร์มไม่อยู่
มีมีแข็งอยู่
กำลังไปกำลังไป
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ถ้ามันถ้ามาเล่นนะ
ไม่มีอะไรไม่มีอะไรไม่มีอะไร
รอดูให้ ด้วงกันเวท
เปียร่านะ
เฮ้ยพี่ฟ้า
ได้ของ
เคลียร์กลางเลยตาม
โอ้สอง
ได้อยู่แรก
ตามกลาง
เมื่อกี้มันขึ้นออมิวอะ
มาหลอด มาหลอดโดดได้ได้มีโดดแล้วรอบเนี้ย
เฮ้ยมันสองนะ
มันจะเล่นกลาง
มามามาเคลียร์หน่อย
มีล้างมีล้างรอบนี้มีล้างรอบนี้มีล้าง
ดวงอะไรมาปิดติดไว้บนด้วย
แค่เคลียร์ก็พอละ
โอ้โหเฮียสุดจะโป๊กว่ะ
ค่อยๆเล่นค่อยๆเล่นใจเย็นกัน
แทง
ออกดาบดูดเลือดมาดีมากนี่
คลิปเนี่ยกำลังมี ที่เนี่ยมันมีไอ้นี่นะกันเวทละ
มาดิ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 ตามมาดิบนเยอะบนเยอะบนเยอะ
เอาเอากลาง
ดูดูกูหน่อย
เฮ้ยมันจะตาย
ทำได้ทำทำ
ดูกูหน่อยกูสโลว์จัดเลย
เนี่ยมันจะตายหมดเลยเนี่ย
เอาเอาได้เอาได้ได้
มีล้างมีล้างมีล้าง
เอาได้เอาได้แบบนี้
กูมีล้างกูมีล้างกล้องกล้อง
เฮ้ยด้วง
ต้องไปขึ้นป้อมนี้มัน
แทงแทงให้แทงหน่อยพี่
ขวาด้วงขวาด้วงขวาด้วงขวาเอ้ยด้วงมันทำเวฟอยู่อ่ะมาเล่นได้ปะ
ให้ส่งฟ้าไปส่งฟ้าไปล่างได้ปะ
ได้ละ
เออ
รอรอรอซ้อนผมหน่อย
ไม่ไม่มีอะทูทูไม่มาตีได้ก็ได้
เราเรามาตีเรามาตีดักเรามาตีดักเราเรามาตีดักได้โซนแล้วได้โซนแล้วมาตีดัก
ตีเลยตีเลยตีเลย
กล้องกล้องไปช่วยได้ปะ
ได้ได้ได้
ตีอยู่อ่ะ
ตีมังกรอยู่อ่ะ ปล่อยเลยพี่
ใช่ใช่ใช่
ใช่ใช่
ปล่อยปล่อยปล่อยเลยปล่อยเลยปล่อยเลย
ปล่อย
ต้องปล่อยล่างหรือ
รีบเคลียร์กลางเลยครับ ระวังมันหาบทนะเว้ย
สเปลครบสเปลครบทำบนได้ทำบนได้
กลางกูช่วย
กูกูโบกบนนะเว้ยระวังมันหาเล่นนะเว้ย
ไม่ไม่มีอะไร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 
โอ้ยเหี้ย
บนระวังโดนนะ
โคตรจะโป๊กเลยสัส
มาแล้วผมมา
เอ๊ะ
เคลียร์ได้ปะ
ดูหน่อย
อ๋อฮิวอยู่
มันเจ็บไปเลยต้องเอา
ตายตาย
มาหลอด
แล้วเว้ย
แลกได้อยู่แลกได้อยู่เอามาเราก่อนเอาตัวหน้าเอาตัวกันตัวหน้าก่อนเอาตัวหน้าก่อน
มาหลอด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 
ตายตายตาย
เออสวยสวย
สวย
แทงแทงขวา
สวยค่อยๆตีไป
เล่น
แทงขวา
ค่อยๆตี
เล่นได้แล้วเว้ยเล่นได้แล้วเว้ย
เฮ้ยตอบว่าตอบว่าตอบว่า
เฮ้ย
เล่นได้เล่น
ต่อย
ดูดูดู
ได้เล่นได้
กลางไม่งเลยเฮีย
ไปดูหน่อย เอลซูเอลซูเอลซูไม่ใช่ดีเอลซูดีเฮียโจ๊กโจ๊กฟิกโจ๊กฟิกโจ๊กฟิกแล้วโจ๊กฟิกแล้ว
บีบบีบกลางบีบกลางดิเบียวป้อมกลางดิ เหยียบป้อมกลางดิ
สวยสวยสวยบีบมันอย่าให้มันเคลียร์
ขึ้นหลอดขึ้นหลอดขึ้นหลอดหมดเลย
เฮ้ย ไม่เฮ้ย
เอ้ยดูดูดูไอ้ทำหน่อย
แค่มันมันเป็นโง่แล้ว
ตายตายตายไอ้เฮีย
ฮิวห้าวิ
ตายแล้ว
นิดเดียว
ฮิวห้าวิฮิวห้าวิฮิวห้าวิ
ตายแล้วดวงตายดวงตาย
เอ้าเฮียผีเสื้อ
เฮ้ยกลาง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 
บีบได้บีบ
ผีเสื้อ
เหยียบต่อ
ได้บีบได้
กัดผีเสื้อกัด
จบเลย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 
ผมรอฮิวอยู่ผมรอฮิว
อันตี
ผีเสื้อกัด
เฮ้ย
สามวิอันตี
จบ
โจ๊กไม่มี
สามวิ
อยู่แล้วเราดู
ฟิกนะเว้ยโจ๊กไม่มีฟิกนะเว้ย
อันติน้อง สวย
ตายตาย
จบเลยอันนี้
สวย
โอ้
ผีเสื้อกัดผีเสื้อกัดผีเสื้อกัด
เฮ้ยมันเกิดแล้วมันเกิดแล้วตีป้อมคนไทย
เฮียผีเสื้อกัดตาย
อีป๊อป
ตีป้อม
ไอ้
แข็งอยู่
กูตันให้กูตันให้กูตันให้
ใจเย็นอย่าเพิ่งใจเสียเว้ย
เออ
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยเหี้ย
เฮ้ยตีป้อมได้แล้ว
มาหรอก
เอามา
ตีป้อ
โอ้ย
ช็อกเอ้ย
มดี
ไอ้เหี้ยติดป๊อป
ตัวปืนน่ะตัวปืนน่ะ
ไม่ไม่ไม่กดแข่งกับตายเว้ยเมื่อกี้อะ
เหี้ยมีคนเลี้ยนมีคนเลี้ยน
เหี้ยสกอร์กูอย่างโหดฆ่าหกตายศูนย์
ฮะ
<laughs>
ผมไปช่วยไม่ทันว่ะแม่งมันมันฟาร์มช้ามากเลยอะซิวอะ
พี่ผมว่าพี่
ไม่กูกู
โล่ไม่คุ้มกว่าเหรอ
กูเล่นเพราะ
พี่
ไม่ไม่ไม่
อาโกนี่มันต้องมันต้องเล่นคู่กับซิลอะผมว่านะ